Zone4 community BY ISU Discord ที่รวมเหล่าวัยรุ่น Zone4 ไว้มากมาย สะดวกใช้ง่าย commu เพียบ กดรับยศที่ติ๊กถูกเลือกเพศเลือกสายที่ตัวเองชอบได้เลย สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นห้องส่องของนะครับที่เราสามารถไปขอให้เขาส่องของให้เราได้ หรือจะเป็นตลาดซื้อขายก็สามารถขายของกันได้เต็มที่เลย รวมถึงรายชื่อคนโกงที่เราอัปเดตกันแทบทุกวัน สามารถ search หาชื่อได้อย่างง่ายดายอ้อแล้วก็อย่าลืมอ่านกฎกันด้วยนะครับใครที่อยากเข้าก็จิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย โย่สวัสดีครับ วันนี้ผมช่องไอศกอีกแล้วนะครับ ก็เดินทางมาถึง patch ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ meta เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนกระทั่งมีพงไพเข้ามามี magic เข้ามา ของทุกอย่างมันเริ่มอัปเดต เริ่มเปลี่ยนราคาเริ่มลงบางอย่างเริ่มขึ้น จนทำให้เกิดการจัดเซตอีโจทีเดียวตายด้วย meta ใหม่ทั้งหมดนะครับผมด้วยงบเพียง 4,170 บาทเท่านั้น โดยตีรวมๆคร่าวๆเนี่ยจะทั้งหมดประมาณ 83.4M นะครับผม ถ้าตีเป็นเงินนอกเนี่ยก็คือ 4,170 บาทนะ เพราะว่าตอนนี้ M ถ้าเราหาซื้อก็ได้จะดีเนี่ย50 บาทนะครับ ก็คือครึ่งครึ่งของ M เลยนะครับผม M ละ 50 อะไรประมาณนี้นะ แค่ฟังก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่า โอ้โหพี่งบ 4,170 บาทนี่แม่ง อีโจ๊ก 4 จอทีเดียวตายนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับกติกาเราเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราต้องมีฉายา Fantastic Fighter นะครับผมติดตัวไปด้วยนะ ถึงจะได้งบแบบนี้และอีโจ๊กตายแบบนี้ได้เด้อไม่งั้น งบบานปลาย โอเคครับผมก่อนจะไปดูว่ามีเซตอะไรบ้าง อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับไอ้ฟูอยากมี sub 10,000 sub กับเขาบ้าง 3,000 sub มันปวดหัวใจ เวลา KOL เขานับรวม sub แล้วจะได้ยอดเท่านี้ ผมมันแค่ sub หลักพันนะกด sub ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ดูช่องกูมาตั้งนานแล้ว โอ้โห รู้จักไอ้สุรู้ทุกอย่างเม้นไลค์แต่มึงไม่เคยกด sub กูโกรธมึงนะ โอเคครับผมไปดูกันเลยมีอะไรบ้าง ZGOTH เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับรองโคตรเด็ด ZGOTH เขามีบริการเติมออนไลน์แบบมีเว็บ ZGOTH ถ้ามึงอยากจะเติมตอนตี 2ตี 3ตี 4มึงก็เติมได้เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติไงล่ะพวก โอเคครับ มาเริ่มกันที่ฝั่ง normal นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยใน patch ปัจจุบันนะครับ มีเซตพงไพเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่ง unique พงไพเนี่ยทีเด็ดเลยนะครับผม เราจะใส่ unique พงไพกัน 3 ส่วนนะครับ คือชิ้นส่วนแรกก็คือผมพงไพนะ ราคาเนี่ยก็ประมาณ 1.1 1.2 M อะไรประมาณนี้ บวก special 65 นะ very good แล้วก็หน้าพงไพนะครับผม หน้าพงไพก็เนี่ย600,000 660K 700K ประมาณนี้ บวก special อีก 65 very good แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือเท้าพงไพนะครับ ซึ่งไอชิ้นส่วนนี้เนี่ยไม่ได้บวกอะไรเกี่ยวกับสเปรย์นะ แต่เราจะใส่ให้ครบนะครับ เพื่อเอาSP นะครับผม 300 นะ ได้ SP มาเพิ่มด้วย ก็ประมาณ 700K 760 เราจะได้คี 2.5 จากรองเท้านี้ด้วยนะ มือยังเหมือนเดิมครับ meta ยังคงสุดยอดเหมือนเดิมสลับมือปลาคลิสลับสายฟาร์มนี่ยังทอดทิ้งเขาไม่ได้จริง ๆ 3M ครับผมงบตอนนี้ประหยัดสุดๆด้วย M ตอนนี้มัน M ละ 50 เองนะ และ 3M 150 มือปาคิ cri damage บวก 20 แจ่มไหมล่ะ แหวนเป็นเหมือนเดิมครับ ก็ยัง meta ยังสุดยอดอยู่เหมือนเดิมสำหรับท่านแวร์ร็อกเกอร์วิงราคา โอ้โห 280 300K หลำลำบวกสเปรย์ถึง 105 กันเลยทีเดียวนะครับผม ต่อมาเป็นประดับนะครับผม ประดับเนี่ย ตอนนี้มีสิ่งมาแทนหมวกฉลามแล้วนั่นก็คือ ประดับโกเลมเท่าไหร่ โอ้โห ถูกเหลือเกิน ประมาณ 6M ประมาณนี้นะครับผม ประดับบวกอะไรครับผม บวก special 100 เท่าหมวกฉลามเลย แต่วงเล็บ อันนี้บวก cri damage อีก 6 นะ บวก cri damage อีก 6 นะครับสำหรับประดับโกเลมนะครับผมราคาก็พอๆกับฉลามเลยนะครับ ถึงว่าคุ้มมากใน meta นี้นะ หลังโอเวอร์ยังเหมือนเดิมไหม <laughs> มันมีสิ่งเนี้ยมาแทนหลังโอเวอร์แล้วยังไงล่ะ rare golem spear นะครับผม cri 5 special 100 special defense 90 แล้วก็ cri damage อีก 6 ตัดดีกว่าหลังโอเวอร์อีกนะครับผมด้วยราคา โอ้โห3ล้าน8 3ล้าน9ไม่จัดได้ยังไง เต็มที่ก็ 4M ถูกกว่าโอเวอร์อีก ถือว่า meta มากนะครับ ตั้งแต่การมาของโกเลมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระดับ rare legend อะไรพวกเนี้ยมันถือว่าเปลี่ยน meta ของเซิร์ฟการฟาร์มการทำของได้เลยนะ น่าสนใจมากโกเลม แล้วก็อีก 2 ส่วนก็คือเสื้อกางเกงใช่ไหมเสื้อกางเกงแล้วก็ใส่ rare locker ไปเลยครับ เอาสเปรย์20 นะ เสื้อ rare lock กางเกง rare lock ประมาณชิ้นละ 300K ประมาณนั้นนะครับผมเอาให้มันครบ 3 ส่วนกับไปพ่วงกับแหวน rare locker นะเราจะได้สเปรย์อีก 20 นั่นเอง ก็ในงบฝั่งnormal นะครับเราใช้งบไปทั้งหมด 18M เองเท่านั้นนะครับ 18M เท่านั้นนะ ได้สเปรย์เพิ่มมา 455 นะครับผม cri damage 32 แล้วก็ SP 300 โอเคเราไปฝั่ง cash กันบ้างดีกว่า ฝั่ง cash เนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเหมือนเดิมครับ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเหมือนเดิมนะก็คือผมวันแม่เสื้อวันแม่กางเกงวันแม่นะครับผมวันแม่นี่ประมาณ 2.5M นะครับผมเสื้อวันแม่ 4M กางเกงวันแม่ 4M ลองหารับให้มันราคาดีๆนะครับผมก็ 3 ส่วนครับใส่วันแม่ 3 ส่วนเราจะได้ SP จากกางเกงวันแม่ 500 นะครับผมแล้วก็ได้สเปรย์บวกไปอีก 50 นะครับจากการใส่วันแม่ครบ 3 ส่วนนะวันแม่ยังเป็น meta เหมือนเดิมจนกว่าแม่งจะมีวันพ่อเข้ามาไอ้เหี้ยส่วนหน้าทำไมไม่ใส่หน้าวันแม่พี่เหมือนเดิมครับหน้าเสือมาแรงแซงทางโค้งจริงๆสำหรับหน้าเสือคนนี้ 8M นะครับผมบวก special ถึง 100 แล้วก็ SP 750 กันเลย ส่วนมือเท้าเหมือนเดิมครับผมมือเท้า cash อะไรก็ได้ 1M ใส่แม่งไปเถอะมาถึง 3 ส่วนหลังนะครับ 3 ส่วนหลังเนี่ยผมแนะนำขึ้นเป็นด้วยแหวนเบสก่อนเลยนะครับผมแหวนเบสนี่คุ้มค่ามากนะ 3.6M เท่านั้นเองบวก cri damage 10 SP 250 HP 500 นะครับผมประดับก็เป็น Electric Hat นะครับผมประดับยังเป็น Electric Hat ที่ยังราคาดีอยู่เสมอมานะหรือใครคิดว่า Hip Hop Hat ราคาหาที่ Hip Hop Hat ได้ราคาดีกว่านี้ก็ซื้อก็ได้ครับผมมันบวกสเปรย์100เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น Electric Hat หรือ Hip Hop Hat ก็ได้นะครับราคามันทรงๆเดียวกันแต่ตอนนี้ Electric Hat มันถูกกว่านะ8ล้าน5ครับ 8M 8ล้าน5อะไรประมาณนี้บวกสเปรย์100 นั่นเอง ส่วนชิ้นสุดท้ายของฝั่ง cash น้องแมวดำของเรานั่นเองสำหรับงบประหยัดและอยากได้สเปรย์แบบคุ้มค่านะครับผมหลังแมวดำนะครับสเปรย์บวก 65 ในราคา300,000นะแต่ซึ่งทำไมผมถึงแนะนำเป็นตรงนี้ใช่ไหมคือตอนแรกผมจะแนะนำเป็นหลังแซมบ้า feather นะครับผมแต่ว่าลองคิดไปคิดมาเนี่ยเราเอาส่วนต่างจากแซมบ้า 7.5M เนี่ยกับแหวนแมว 300K เนี่ยเอางบตรงนั้นมาบวกแมวให้เป็นบวก8 อ33นะครับผมมันจะได้ราคาคุ้มและประหยัดมากขึ้นอีกนะครับผม ก็คือเราจะเอาน้องแมวเนี่ยไปบวก8 อ33นะ ซึ่งก็คือวิธีบวก8 อ33ก็คือบวก1เราใช้ high up high up high up ถึงบวก3พอบวก4เราใช้ high แดง พอ high แดงขึ้นบวก4เสร็จปุ๊บเราใช้ danger ขึ้นบวก6เลย พอติดปุ๊บเราใช้ rare ยัดขึ้นบวก8เลยนะครับผมซึ่งผมคำนวณงบมาให้แล้วแบบเผื่อใช้ rare อีกทีนึงด้วยนะเผื่อได้ใช้ rare อีกใบหนึ่งเผื่อไม่ติดด้วยก็คือ 2.5M นั่นเองสำหรับน้องแมวนะครับผมโดยฝั่ง cash นะครับผมเราก็ใช้งบไปทั้งหมดเพียง 35M เท่านั้นเองนะครับผมได้ SP บวกเพิ่มมา 1,500นะครับผมได้สเปรย์เพิ่มมาอีก 343 นะครับแล้วก็บวก cri damage มาอีก 10 แล้วก็เหมือนเดิมครับผม skill บวก8นะ skill บวก8 skill บวก8ตอนนี้เนี่ยเอาเปรียบเทียบเป็น Dragon Punch แล้วกันนะบวก 8 อยู่ที่ 14 15M ประมาณนี้ 14M โดยรวมกลางๆ 14M ไม่ว่าคุณจะเป็นสายอะไรก็ตามนะ ผมตีงบไว้ให้กลางๆเลยคือ 14M นะ แล้วก็ทำการยัดแก้วขาวบวก 8 นะครับผมให้ทั้งหมด 18 ชิ้นนะฝั่ง cash แล้วก็ฝั่ง normal นะครับผมยัดแก้วขาวเข้าไปเลย แก้วขาวนะครับ White ORB นะครับผมซึ่งราคาแก้วขาวน่าสนใจมากครับ ตอนนี้มีเพียงโอ้โห500,000เท่านั้นเองนะครับสำหรับแก้วขาวบวก 8 นะบวก cri damage มาอีก 2.2 นะครับผมรวมกับเนี่ยใส่ไปทั้งหมด 18 ชิ้นนะครับผมเราจะได้ cri damage เพิ่มมาเป็น 39.6 cri damage เลยนะครับผมแล้วก็ยังไม่จบนะครับเราต้องเอา item ที่เราซื้อมาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยไปบวกนะครับผมโดยให้เราทำการบวก6 อ16 2 ชิ้นนะครับผมตีให้ชิ้นละ 180K นะก็คือใช้ low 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 แล้วก็ high attack แล้วก็ danger ยัดขึ้นไปเลยนะครับจะเป็นบวก6 อ16นะตกต่อชิ้นหนึ่งเนี่ยโดยรวมมันตกตีเฉลี่ยประมาณ 180K นะครับ2ชิ้นเป็น 360K นะครับผมแล้วก็บวก6อ19 15 ชิ้นนะครับผมชิ้นละ 450K ใช้อะไรบ้างhigh up high up high up ถึงบวก3นะครับแล้วก็ใช้ high แดงแล้วก็ danger ยัดขึ้นไปเลยครับจะเป็นอ19นะครับผมทั้งหมด 15 ชิ้นนะจะตกเฉลี่ย 15 ชิ้น 450K คูณ 15 ก็จะประมาณ 6.7M นะครับผมเอ้าพี่ แล้วหายไปไหนชิ้นหนึ่งอ่ะ17 ชิ้น ก็แมวดำเราบวกไปแล้วไง เราคิดค่าบวกไปแล้วนะครับในน้องแมวดำนะเราคิดไปแล้วก็คือรวมเป็น 18 ชิ้นทั้งหมดนะครับก็ใช้งบทั้งหมดนะครับผมบวก6อ16 กับบวก6อ19เนี่ย17 ชิ้นทั้งหมดประมาณ 7M นะครับผมใช้งบไปเพียง 7M เท่านั้นครับในการเพิ่ม all special all attack เราเนี่ยเพิ่มมาถึง 317 นะครับผมเราจะได้ all มา 317 เลยนะถ้าเราบวกตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะโอเค ทีนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความแล้วเราใช้งบไปทั้งหมดเพียง 83M นั่นเองนะครับผมในการจัดงบที่ผมบอกมาเมื่อกี้นะ เป็น meta ใหม่นะครับ meta พงไพ meta golem อะไรประมาณนี้ ได้ special มา 1682 นะครับผม 1682 นั่นเอง cri damage 113.6 นะครับ SP 5732 นะครับผมตีเป็นเงินนอกก็ประมาณ 4,170 4,150 อะไรประมาณนี้ โอเคครับผมทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่างบที่เราจัดมาเมื่อกี้เนี่ยสามารถ e โจ๊กตายได้แล้วเหรอครับพี่อยากรู้จริงๆเลยมันได้จริงหรือเปล่า หรือว่าคุณอาจจะไปบวกมาแล้ว damage มันเกิน damage มันลดลงมาอะไรเงี้ยลองมาคำนวณที่นี่ได้นะครับผมเมื่อกี้ที่เราได้มาคือ special 1682 นะครับ 1682 เด้อแล้วก็ e บวก8นะ cri damage เราได้มา 131.6 เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มี E นะครับผมฉายา special 30% เด้อลงทั้งหมด 2 จอ อุ้ยหลอมหลอม3 จอก็หลอมหลอม4 จอจะไปเหลืออะไรครับพี่ชายศูนย์พอดีคือถ้ามันขึ้นวันนี้ special ศูนย์ก็คือไม่ต้องแล้วตายแล้วนะครับผมถ้ามันขึ้นติดลบก็คือมันทะลุไปแล้วนะ สมมติว่าผมใส่ไป1,700อย่างเงี้ยติดลบคือมันมองเท่งไปแล้ว แต่ถ้ามันขึ้นบวกเนี่ย1,600มันขึ้นบวก82คือไม่ใช่บวกหรอกมันขึ้นว่า82เลยอย่างเงี้ยคือขาดอีก82นะครับผมขาด special อีก82เราก็ต้องไปหาของมาเติมให้มันพอดีให้มันเหลือศูนย์ให้ได้นะครับผมของที่ผมจัดมาเนี่ยมันแบบศูนย์พอดีเป๊ะๆเลยคือ e โจ๊กทีเดียวตายเป๊ะๆเลยนะครับผมลองมาใช้กันได้นะครับผม Zone4 Calculator นะครับผม Reference by A นาเบิร์ดแลนด์ในสูตรถังระเบิด10ทีแล้วคุณเพชรเดฟนะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะเป็นไงครับผมจบกันไปแล้วครับกับการจัดเซตนะครับผม meta ใหม่นะครับ meta golem meta พงไพนะซึ่งเซตนี้ที่ผมจัดเนี่ยก็ บางส่วนบาง item เนี่ยก็จะขายออกง่ายด้วยนะครับผมลองเอา cash ที่แบบว่าขายคล่องออกไว้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนของอัพของเราก็สามารถขายแล้วก็ turn ของใหม่ได้นะครับ 4,150 บาท ก็เป็นงบที่แบบจับต้องได้นะถือว่าจับต้องได้นะครับอาจจะทำให้พวกคุณอยากกล้าลงทุนกันมากขึ้นในการหาเซตมาฟาร์ม e โจ๊ก4จอทีเดียวตายนะครับเราจะได้ทำรอบได้ไวขึ้นทำรอบได้ไวขึ้นทำไมถึงต้อง e โจ๊กทีเดียวตายครับพี่ถ้าเรา e โจ๊กทีเดียวตายนะครับมันจะทำให้เราฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับเราจะไม่ต้องเสียเวลากับห้องโจ๊กมากนะเราก็สามารถแบบว่าฟาร์มทำรอบทำรอบยิ่งทำรอบได้ไวขึ้นเราก็ยิ่งได้เงินมากขึ้นนะครับต่อ1รอบนะเพราะเรากดคูณเซนใช่ปะล่ะ ก็อย่าลืมนะครับถ้าใครอยากเข้า Discord Zone4 Community by ISU นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับจิ้มลิงก์แล้วก็กดเข้ามาได้เลยนะอย่าลืมกดรับยศด้วยนะตามต้นคลิปที่ผมบอกไว้เลยนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะไอ้สู่หิว sub กูไม่ได้หิวแสงกูหิว sub มากๆตอนนี้อยาก sub หมื่นเหมือนคนอื่นเขาเหมือนจันว่านอะไรเงี้ยไอ้สู่ sub 10,000โอ้โหโคตรจะเท่โคตรจะ cool ใครชอบคลิปนี้แล้วคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูกันในกลุ่มในเฟซด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อไปละไอ้สุปุ้ย